หัวสะพานตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ชาวบ้านที่นี่พอว่างจากการทำนาปุ๊บ หันไปหาอาชีพเสริมค่ะ จับหนูนาหนูนามันเยอะไงกลัวกัดกินข้าวก็จับขายซะเลยรายได้ดีซะด้วยไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้ผมพาท่านผู้ชมมาตะลุยที่ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับเขาบอกว่าหมู่บ้านที่นี่มีการเลี้ยงหนูนาขายครับและผมก็มั่นใจว่าผมมาไม่ผิดหมู่บ้านแน่นอนครับเพราะผมมองไปทางไหนก็ มีแต่เลี้ยงหนูนาไปทั้งนั้นครับและตรงที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับตามผมมาครับ เขามีการเลี้ยงหนูนาไว้ในโอ่งน้ำครับท่านผู้ชมครับ แม่พอรู้ว่าหนูนากินได้และกินกันมานานแล้วชาวบ้านที่บ้านหัวตะพานนะครับตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาก็ต่างนิยมเลี้ยงหนูนากันใหญ่เลยครับโดยเฉพาะคุณพี่จารุวรรณพรหนองแสงนะครับบอกว่าเลี้ยงหนูนาขายเป็นอาชีพเสริมจากการทำนาเพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัวครับเพราะช่วงนี้มีหนูนาเป็นจำนวนมากตามท้องนาแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจโดยเฉพาะช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับและต้นข้าวที่ปลูกใหม่ก็จะมักไปกัดกินทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหายซึ่งชาวนาก็แก้ไขปัญหาโดยการจับหนูนาที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็นำมาเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะเพาะพันธุ์เอาลูกหรือขยายพันธุ์ให้มากขึ้นหนูนาที่เลี้ยงอยู่นี้นะครับเป็นหนูนาที่สะอาดอยู่แล้วนะครับจึงเป็นที่ต้องการของตลาดบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะนำไปแปรรูปเมนูอาหารไทยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานกันคุณพี่จารุวรรณนะครับยังบอกกับทีมข่าวเราว่าอาชีพขายหนูนานั้นเป็นอาชีพสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ
ขายเป็นตัวก็ขายค่ะ
ขายเป็นลูกกับขาย
บางที่เขาก็ให้300
ที่ให้ 300ช่วงไหนขายดีนะ
ค่ะให้ไปเลย ช่วงเทศกาลค่ะ
ส่วนหนูนาที่นำมาเลี้ยงนั้นนะครับก็อาศัยอยู่ในช่วงว่างเว้นจากการทำนาไปขุดหาหนูนาที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตามทุ่งนาจากนั้นพอได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วก็นำมาเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์หรือโอ่งขนาดใหญ่ที่จัดเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ปล่อยให้หนูนานะครับอยู่กันแบบธรรมชาติและผสมพันธุ์กันเองครับจนได้ลูกออกมาตัวหนึ่งก็สามารถผลิตลูกได้ 4-5 ตัวครับ เจ้าหนูตัวนี้ครับเห็นชาวบ้านบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับเลยเชื่องนะครับปกติแล้วก็จะจับนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเขาบอกว่า เจ้าตัวนี้เป็นตัวทำเงินนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าหนูนาที่ผมจับอยู่นะครับจะเป็นหนูนาที่เจ้าของเลี้ยงไว้เป็นส่วนตัวนะครับให้นมให้น้ำและให้อาหารและคลุกคลีกับมันตลอดนะครับมันจึงจะเชื่องหรือคุ้นเคยกับคนส่วนอาหารที่เตรียมไว้ให้หนูนานั้นก็หาง่ายครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังผักกาดหรือหอยเชอรี่ที่อยู่ตามธรรมชาติแหม แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ พอเลี้ยงได้ประมาณ 3-4 เดือนก็จับขายได้แล้ว ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาททำให้ชาวบ้านที่เลี้ยงหนูนามีรายได้เฉลี่ย 5,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน ช่วงที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่มีงานเทศกาลครับประจำหมู่บ้าน เพราะเจ้าหนูนาก็จะถูกนำไปทำเป็นอาหารเมนูเด็ดเลี้ยงสังสรรค์ผู้คนทั้งหมู่บ้านครับแต่สำหรับหนุ่มๆที่ไม่ชื่นชอบประเภทหนูๆนะครับบรรดาคุณพี่แม่บ้านที่มีลูกสาวสวยๆก็ฝากบอกเลยครับว่าหมดสิทธิ์ที่จะจีบลูกสาวหมู่บ้านนี้ เพราะในหมู่บ้านนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพเสริมกันทุกหลังคาเรือนณัฐพลซึมกลางถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรนะคะเมื่อสักครู่นี้หนูหรืออะไรตัวใหญ่มาก
ค่ะ ตกใจมากนึกว่าแมวนะคะน่ะ <chuckles>
นั่นน่ะสิ <laughs> คือตัวใหญ่ขนาดนี้เขาเรียกว่าหนูพุกที่ตัวใหญ่ๆแบบนี้
ค่ะ
สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่เนี่ยเยอะแยะมากมายนะเขาหาง่ายมากคือเขาไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่ที่ท้องนา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็นำมาเลี้ยงไว้แล้วก็เพาะขายเพราะว่าถ้าเราไม่จับมาเลี้ยงไว้นะคะมันก็จะไปกัดกินข้าวที่เราปลูกไว้กลายเป็นศัตรูพืชไปอีกข้าวเสียหายอีกเลี้ยงไว้แบบนี้สร้างรายได้จากศัตรูพืชกลายตอนนี้กลายเป็นว่าศัตรูพืชนี้ทำเงินได้อย่างงามเลยนะ
อา อ๋อ ถ้าอันเนี้ยดี คือเป็นหนูที่ไปอยู่ในถูกที่ถูกเวลามั้ง
ใช่ถูกที่ถูกเวลาเลี้ยงสร้างเงินสร้างรายได้
ก็เลยทำให้เลี้ยงได้ สร้างรายได้ แต่หนูบางตัวเนี่ยมันก็อยู่ไม่ถูกที่
ผิดที่ไปนิดหนึ่ง
อย่างเช่นไปอยู่ตาม shelf เบเกอรี่ <chuckles>
อันนั้นไม่ได้นะ
อันนี้น่ากลัวมากนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็อัปเดตล่าสุดหลายท่านน่าจะทราบกันแล้วข่าวที่แชร์กันเยอะมาก ตอนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นเนี่ยก็จะเป็นต้องปิดเพื่อจะเคลียร์ทุกอย่าง
ใช
ทำความสะอาดยกใหญ่เลยนะคะ
่
เพราะว่าการไปเจอหนูอยู่ตามร้านอาหาร หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้พูดเลยว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ย ตกใจ
ใช่
หนูกรุงเทพมันก็เลย
หนูกรุงเทพอาจจะ เรื่องของความสะอาดมันยังไม่ค่อยมีนะมันสู้หนูที่นครราชสีมาไม่ได้อันนั้นสะอาด
นะ อันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะขายของขายอาหารขายอะไรก็ตามแต่ความสะอาดคุณต้องมาเป็นที่หนึ่งเจอหนูแบบนี้น่ากลัว
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าน้องหนูเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะอันนั้นวิ่งสู้
เหรอ
<laughs> พักกันก่อนครู่เดียวดีกว่าค่ะช่วงหน้าติดตามแวดวงกองทัพพร้อมกันค่ะ